One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Stick to the tack on my way to the top. A pit got it locked from goose to the locks. R I P a big in Parker that he's not, but damn he's hot. Label flop, but Pit won't stop. Got her in the cockpit playing with pits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. <laughs> Enjoy me. Want me? You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know.
ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะวินซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ
นูนูไม่มีไอดีแค่อดเลน
เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม
เอ Sexy lady
อ่าวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะกับเซิร์ฟเวอร์ MineZ
เอ
ไอ้ diamond ไป diamond ทำอะไรได้วะ
ไม่รู้ไม่ทราบ
ไม่ทราบก็อยากอยากได้ไอดีแท้
โอเค เราวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MineZ นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมาประจนภัยกับไปสองคนด้วยกันนะฮะ ลุยเลยไหม
อืม เอ sexy lady
วิธีการเข้านะ พิมพ์ MineZ Spawn นี่นะฮะ กดไปฮะ
เชิญเชิญเขามาแขกใครไปมา
โอเค ตอนแรกจะอย่างงี้ ไอ
ว่าสองพันสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
้ แป๊บ โอ้ลบพันเก้าอ่ะ โอเค
งั้น
ไป
งั้นเราไปเจอที่โลเมโลแล้วกัน
โรเมโลเหรอ ดีเหรอ ไกลนะ
เป็นไรหรอก เจอกันที่โลเมโล
อ่ะ ผมขออธิบายกัน ของเริ่มต้นนะฮะ จะมีชุดเกราะครึ่งหลอด ชุดเกราะหนังนะฮะ แล้วก็ดาบไม้ ขวดน้ำอันนึง แล้วก็กระดาษ หรือ bandage
เดินไปด้วยก็ดีนะ จะได้เร็ว
หรือ bandage อะ
ครับ
แล้วก็ Eye of Ender นะ
แป๊บนึงครับ
คือที่ล็อกเอาท์นั่นเอง รู้สึกว่าเมืองมันอยู่ไกลนะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมใช้เซน minimap นะ ใช่ อ่ะ บางคนอาจจะเห็นสังสังเกตนะฮะ ตอนแรกผมเลเวลยี่สิบ แต่ทำไมตอนนี้มันเหลือแค่สิบแปดนะฮะ คือ เอ่อ การเลเวลในนี้ไปอธิบายหน่อย
ๆมันเออมันเป็น stamina นะ เวลาเดินเรื่อยๆ มันก็จะลดเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรื่อยๆต้องกินน้ำเพิ่มนะ เหมือนเหมือนเหมือนเราเหนื่อยแล้วต้องกินน้ำมาแหละ
ใช่ แล้วก็เจอ เมือง เมืองใหญ่ ลบพันแปด มาไหม
อืมมาโลโลเมโลกัน
เอ๊ะ อย่าดีกว่า เดี๋ยวตายห่า
เขาอยู่พันเก้าอะ
พันเก้าอ่ะ โรมิโลนะ
โลเมโลนะ เออ
อ๋อ โรมิโลอยู่
ตอนนี้อยู่บนสะพาน
อ๋อ ทางไปโรมิโล
เนี่ยโลเมโลอยู่หน้าประตูเลย
โอเค เราจะมาอธิบายเรื่องหลอดเลเวลกันมั่ง
ตอนเลเวลเออมันเป็นเสียงอะเหมือนใน DayZ ถ้าเกิด ยิ่งเดินยิ่งเดินเดินยังไงอะ ยิ่งวิ่งหรือกระโดดไปด้วยเสียงมันก็จะเยอะเสียงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า มันแบบ ยังไงอะถ้าเกิดเสียงมันแบบ เออแบบ มันเสียงดังมากๆอะยิ่งหลอดเยอะยิ่งมันขึ้นเยอะแสดงว่ายิ่งยิ่งยิ่งดังซอมบี้จะหาเราได้เนี่ย เล่นอย่างนี้เนี่ยมันมาแล้วครับอ้า
โอเค ถ้ามี multicam นี่ไปเปิดนะเนี่ย
ไปด้วย
อะไร
โอ้ยจะตายแล้ว
อยู่ห่างกันลิบโลกเนี่ย
ก่อนอื่นเราต้องไปหาบท
เรามาพูดถึงความสำคัญของ MineZ บ้างดีกว่า อะไรที่มันสำคัญ
อืมอืมอืม
ช่วยด้วย
อะไรแล้ว อยู่คนละทิศกันเลย อ่ะ บางคนอาจจะได้ยินเสียงอีดนะฮะ มาจากไมโฟกนั่นเองนะ
มันพัง
<laughs> ก็ผมก็มาเล่นกันแค่สองคนนะ ก็คุยทีเอสไปเงี้ย
ของคนอื่นไม่มีไอดีแท้ไอ้ห่า
คราวนี้มันเป็นเซิร์ฟฝรั่งแล้วกัน
อาจจะใส่ online mode เป็นได้
เอ้ย ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ หลายครั้งด้วยกัน
แน่นอนแน่นอน
ได้ข่าวว่าอยู่เราพันสี่เองนะเว้ย
อันนี้พันเจ็ดเอง
อะไรวะ ทำไมมันเยอะไกล
ไอ้ยะใช่ใช่ชุดเชน
อะไรวะ
ไอ้ยะอีชะฮิฮิ
เฮ้ย กล่อง อ่ะ สำหรับกล่อง
ดื้อดื้อดื้อ
ไปอธิบายหน่อย โอ๊ย
เอือเซิร์ฟเวอร์ reboot
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวจะตัดคลิปกันก่อนจนกว่าจะเปิดใหม่นะฮะ
มา หาย
เดี๋ยวมานะ โอเคนะฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ กล่องหายไปไหนวะ
ฮะ
ไป
กล่องยังไม่
เกิดเหตุการณ์
กล่องยังไม่มามั้ง
ไป
อะไร
กล่องหาย
กล่องหายอ่ะ
ใครเปิดเพลงวะเนี่ย
ก็เพิ่ง reboot ไม่อ่ะเดี๋ยวยังไม่ spawn กล่องหรอก
โฟครับ โฟก
อืม
เปิดเพลงใช่ไหม
อืม
อาร์
ใจเย็นครับ
<laughs> อุ้ย
ใจเย็นครับคุณตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวพี่ป๋องไปรับครับ
ไม่ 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 สปาวไม่กล่องหรอก เอ้ย สปาวกล่องไม่ ไม่ ไม่มีใช่ไหม
โอเคกล่องเกิดละ
ทำไมสปาวซอมบี้มันมา
กรรม
ไกลมาก อ่ะ ไปอธิบายกล่องหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
กล่องก็พวกอุปกรณ์หรือพวกขนมหนมเนี้ยมอะไรก็ว่าไป
แล้วก็อันนี้นะฮะเนื้อเน่า
ก็ยังไงอะ แบบถ้าเกิด
กล่องบางกล่องอ่ะ
บางกล่องก็อาจจะมีพวกอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องป้องกันอะไรประมาณนี้ ส่วนเอ่ออาหารนี่ก็จำเป็นอยู่สำหรับไมคะ MineZ นะเพราะว่า
มากด้วยมาก
กินไปก็ อาจจะเพิ่มเลือดด้วยเพิ่มเลือดด้วยแหละไม่อาจหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด โอเค
เช่นแอปเปิล
หรือกล่องบางกล่องนะฮะจะมีซอมบี้อยู่ข้างในนะฮะ
นั่นก็คือกับดักนะฮะสำหรับคน
แท็บ
กับดักเราเราควายครับ
ทุยแล้วทำไมเราโดนหลอกหลายรอบอะ
นั่นน่ะดิ
งั้นเราก็เป็นควาย
มีแต่ควายควายควายเท่านั้น
เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยเจออะไรด้วยอะ
แล้วเป้าหมายคือโรเมโลครับ
แวะ แวะหน่อย <laughs> คือต้องหาอาหารนะเข้าใจไหม เฮ้ยเบอร์ แวะแหลก เดินแล้วกลับมาที่เดิมซะงั้น โอเค <coughs> ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงหาของแล้วก็ แล้วก็ต้องหา เพื่อน <laughs> ซึ่งมันก็อยู่ห่างกันเหลือเกิน โอเค เอาโดดขึ้นไปเลย ไงเยียไป ช่วยด้วย
เออโรเมโลอยู่ที่พันเจ็ดนะ
ฮะ
อาจจะไม่รู้
ฮะพันเจ็ด พันเจ็ดบวกเนาะ
บวกดิ
ไม่เจอกล่อง <laughs> ก็มีดีอย่างหนึ่งเซนมีแบบเนี้ยโชคดีมากกว่าเยอะ
โชคดีนะฮะคนเราต้องตุ๋ยเขาให้ตายครับ
เขาก่อนก็ ที่ที่เริ่มกันใหม่นี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ คือเขาก่อนเนี่ยไปตกตายนะฮะ แล้วต่อมาก็คือ ผม เลือดเหลือน้อยแล้ว บัณฑิตมาตุ๋ยนะ ตาย <laughs> สรุปก็คือต้องเริ่มใหม่หมด ไปก็หาของอะไรไปก่อนก็ได้มั้ง
ก็เจอคนอยู่ไม่อยากจะฆ่า
อยู่ตรงไหน
เอ๊ะ
Hell on Earth เหรอ
แถวนั้นแหละ
Hell on Earth นะฮะ ที่เมืองโลเมโลนะฮะ เรามี มันอ่านว่าโลเมหรือมีไป
โลไม่รู้ดีแล้วแต่คนจะอ่านละมั้ง
ใช่ เพราะมันเป็นตัว E ก็เลยอ่านมีไม่ใช่
ยาฮิวนี่ก็จำเป็นนะ
อย่าฮิวสปานตามโบสถ์นะฮะ ตามโบสถ์แต่ทำไมโบสถ์โลเมโลทำไมมันไม่มีวะ ถามแค่นี้แหละ โอ้โห แจ็คพอตจริงๆ เดินมั่วมาเจอ ไอ้นั่นอะไอ้หอคอยตรงนั้นจำได้ปะ ที่กับดักอะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่อยากไป ต้องแวะเอาของเพราะว่าของไม่โหด โชคดีไม่มีซอมบี้
แอคตัสมาเพื่อ
เอ้ย อู้สปาวสามตัวไม่กล้าเข้าแล้วบายบาย ไม่
ฮะ
แบ่งอาหารบ้าง ตอนนี้อาหารจำเป็นนะมากเลย ยุทธอุปกรณ์นะฮะ ธนูเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ยิง
นี่ไงพูดก็เจอเลย
อะไร ธนูเหรอ
พูดก็เจอเลย
ธนูเหรอ
นั่นแหละ
เอา อธิบายถึงธนูหน่อย
ก็ธนูมันก็เหมือนปืนนะมายิงแล้วก็เสียงดังได้ซอมบี้ก็อาจจะมาเยอะกว่าเดิมก็เป็นได้
มาฮะ เสียงดังมาก
และมีคนก็เป็นซอมบี้ไปแล้วแล้วต้องตุยแล้ว
มีเหรอ
ลอยไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยไม่ตายทีวะ
ย ทำไมมันไกลจังวะเพิ่งถึงลบห้าร้อยเอง เรามีโลนี่ตรงไปเลยนะมันไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นนี่เขาเลี้ยวมั่ง แต่โลมีโลนี่มันไปตามทาง
เฮ้ยซอมบี้มันฉลาดด้วย
มันทำไม เฮ้ยนั่นมันกล่อง นั่นน่ะกล่อง โอเค
อือหือของกระจุย
กล่อง อ่ะโทษขออภัยนะฮะคือ ไมค์มันช็อตนะฮะ
ไม่ช็อต
ใช่มากจ้ะ มีใครอยู่แถวนี้วะ ไอ้ยตรงนั้นมีแคมป์โอ้โห อ่ะหายแล้ว
จำอะไรอะ
ไม่รู้มันเป็นแคมป์ สัตว์ ไข่แมงโด ขอแวะแคมป์ก่อนนะ
อืมแวะก็แวะไป
มันมีเต็นท์อะ โอ้ ตัวหนึ่ง สองตัวสามตัว ไปดีกว่า <laughs> เพราะทางที่ดีคุณอย่าบูคนเดียวนะเฮ้ยใครวะ เอ้ย โอเคนะอันนั้นน่าจะคนธรรมดาดูแล้ว โอ้ยช็อตอีกอะ เอ้ย มีคนมาคุยด้วยสังงั้น นี่ผมพยายามไม่ ผมพยายามไม่อยู่ใกล้คนนะฮะ เพราะถ้าถ้าอยู่ใกล้คน
ใช่เพราะเขาอาจจะเป็นพิษสุนัขบ้ามากัดคุณก็เป็นได้นะครับ ต้องระวังไว้ให้ดีครับ
ถุยน้ำมันแบนดิต ลองแวะข้างทาง
แวะข้างทางมากก็ไม่ดีนะตายตายบ่อย
ทางที่ดีเนี่ยมันต้องหาคนไว้ใจได้นะ แล้วไหมแม่งก็ช็อตยาวเลยนะ เออ บอกให้รอไม่ทันแล้วครับ ไกล <laughs> ไกลลิบเลย ไม่เห็นเลย โอเค อ่ะ แป๊บนึงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ disconnect ก่อนโดนตี
โอเค ลองปิดไมค์นะฮะ มันก็ ช่วยได้หน่อยนึง บาย เป็นไงมั่ง
โดนบัณฑิตตีออกมาก่อนดีนะเนี่ยไม่โดน
แบนดิตเป็นไง ใส่ชุดเชนเหรอ
ชุดหนัง
เอ้า แบนดิตใส่ชุดหนัง
ชุดหนังใส่หมวกดาบไม้
ชุดหนังไร้หมวกใช่ไหม
หมวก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 
ชุดหนังแล้วก็มีหมวกไม่มีกางเกงกับรองเท้า ใช่ไหม ไม่ ได้ข่าวว่าเขาจะถึงเมืองไอ้นั่นน่ะ เมืองตรงท่าเรือ โอ้นั่นคน
ตรงนั้นมีสะพาน
ใช่ ตรงเนี้ยลบสองร้อยตอนเนี้ย นี่ไง คนที่เจอเมื่อกี้ นะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยพูด ไม่เก่งอังกฤษ โอ๊ย เฮ้ย นั่นไง ถึงละ
ช่วยด้วย
อะไร มาที่เมืองนี้ไหม มาเมืองนี้เปล่า
อาคู
ทางนี้มียาหิว อู้ โอ้สี่ตัว
ทำไงดีวะเนี่ย
สี่ตัว สี่ตัว
นัวซีอะทำไงอะ
อะไรนะ
เกิดอาการอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ เป็นหวัดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ที่ภาพมันเหมือนเข้าพอร์ทัล
หมุนติ้วอะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ที่เขาเคยเป็นอ่ะ พอไอ้นั่นอ่ะ มันเป็นเหมือนเป็นหวัดอ่ะ เออ ประมาณว่าเป็นหวัดประมาณนั้นอะ
หานมมากินก่อน
หานมโดยด่วนเลย เดี๋ยวเราจะแวะที่เมืองนี้กันเมืองนี้ เพราะว่าไม่งั้น หิวตายแน่ แต่เมืองนี้ข้อเสียก็คือซอมบี้มันชอบสปาวตามน้ำ แล้วก็ไปเก็บของไม่ได้ กล่องนั้นก็อยากไปเก็บแต่ก็ไปเก็บไม่ได้ และแถมมีคนอยู่ข้างในด้วย เฮ้เฮ้
อ่าบัณฑิต
บัณฑิต แล้วมันยังไง บอกไว้ก่อนนะใน MineZ นี่ซอมบี้วิ่งเร็วมากเอ้ย รถเลสใช้เบยครับ เลโรเลส โอ้ขวดน้ำสองขวดสโนว์บอล จุงเบยแฮะแฮะแฮะดีจุงเบย
ไปด้วย
อะไร ตอนนี้ลองหาอาหาร โอเค โอ้ของ อะไรอยู่เอ้ยตีกล่อง โอเค
โอ้ยตาย
ตายอ่ะ มาใหม่ได้ไหม
ตายบาวิน
โอ้ รู้สึกว่าทางฝั่งนี้ก็เจอว่ะ อยู่กันสามคนกำลังช่วยบวกอยู่นั่นนะ แต่เขาไม่ได้ไป สี่คน อ้อเห็ดอืม เยี่ยม อ่ะลอง แสดงตัวนะ เราเป็นมิตรนะ อุ้ย
เป็นไรอะ
แม่งถือหน้าโผล่หมดต้องด่าเลยตกใจ
โอเคเกิดมาแล้ว
โอเคอยู่ไหน
ยังยังอันหนึ่ง
ชิบ
สามพันแปดห้าศูนย์
สาบาน
สามพัน
บวก ใช่ไหม
อืม เออ
เกินไป
เอาคิวแล้วกัน
ถามว่าเกินใหม่เป็นไงนะพิมพ์ทับคิวนะเอ้ยได้เสื้อ เอามาซ่อมแม่งเลย โอเค <coughs> พวกของต่างๆนี่ก็จำเป็นอย่างแรงนะแล้วมันจะไล่ฆ่ากูแล้วไม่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  อุ๊ย เห็นไหมฮะซอมบี้ตีสองหลอดนะ ระวังให้ดีนะแล้วแถมมันเหมือนวิ่งบนน้ำนะเราว่ายน้ำปกติมันวิ่งบนน้ำอู้ ยังรอด ยังรอด <laughs> ถามว่าการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยลำบากไหม ลำบากมากด้วย ทั้งซอมบี้ทั้งไมช็อตมึงจะมาอะไรกันนักนะ เกลียดมาก เย้ได้เสื้อซอมบี้แล้ว เกือบเต็ม อ๋อแป๊บหนึ่งนะต้องลองอีกที อ่ะก็ยังช็อตอยู่ดีนะฮะโอเค งั้นยอมช็อตซะหน่อยแล้วกันนะ ผมว่าคงทนได้เพราะว่ามันไม่มันอย่างเงี้ยแหละแต่มันไม่เข้า ที เอส นะ ก็ไม่รู้ทำไม ก็ไม่มีอีกตามเคยนะ ตั้งใจมาหายาฮิว อู้ ไปอยู่ปะ
อยู่อยู่
โอเค แป๊บนึงขอช่วงนี้ขอปิดไมค์หน่อยฮะโอเค น้อยลงละ เฮ้ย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 เป้าหมายเห็น no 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 มันเห็นเราแล้ว โอเค ตอนนี้ต้องหาอาหารอย่างด่วน ไปเกิดไหนเนี่ย
มันทับคิวไม่ได้
ไม่ใช่ตอนนี้เกิดไหน
สามพันแปดกว่า
โอ้ยอมเดินมาดีกว่า
อะไรคะทับคิวเอ้ยเขาฆ่าตัวตายก็ได้
ฆ่าตัวตายไง
จมจมน้ำ
หมอทำการนั่งสมาธิใต้น้ำใช่ไหม นั่งสมาธิใต้น้ำเดี๋ยวคุณจะไปสบายเองนะ เอ้ย
เอออ่า
เออตายไปอีกหนึ่งศพ
เออ
เฮ้ย อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะถ้าเห็นถ้าเห็นตึ๊ก เฮ้ยโอ้ยเผลอวิ่ง ไปเร็วๆจะตายอยู่แล้วเนี่ย หิวนะหิวจะตายแล้ว
เดี๋ยวไปรอกันที่สปาเลยกว่าตายอย่างเงี้ย
<laughs> กล่องก็ไม่มี เอ้ย เข้ามาก่อนเผื่อเจออะไร เผื่อหาอาหารได้เข้ามาเหอะ
แป๊บนึง เข้าไม่ได้ End of Stream
เย้เจออาหาร โอ้ หลอดหลอดหลอดเนื้อเน่าก็ยังดี โอเค เนื้อเน่าก็ยังดีนะฮะ โอเคแมน เย่หัวฟักทอง <laughs> ได้กินนะครับที่ ตอนนี้เราต้องตะเวนหาของไปเรื่อยๆ เอ้ย นั่นไงยาฮิวปะเปล่าแล้ว เย้ เย้ โอ้
คนบ้าอะไรชื่อดาคอนแฟบวะ เกิดที่เดิมวะวิน
ช่างมัน เดิน ยอมเดินมาเถอะดีกว่า
อะไร
เอ่อ ประมาณสัก ลบหกสิบ
เป็นไร
มีคนกลายเป็นซอมบี้อยู่เลยนะฮะ เอาถือดาบ สวัสดีครับ อ่ะสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ก็อย่างเงี้ยนะฮะ เรื่อยไป บัดดี้ลุก พอไว้ก่อน ซอมบี้ดำน้ำได้นะ ทำไมมันไปไกลจังวะ เฮ้ย ไปไหน Don't go นะ โอ้ย ไม่มีอาหารเลย นั่น ของนี่วะ กอง กอง เย้ โอ้ โอ้โห เยี่ยม ครบชุด ดิ
Buddy joined your channel.
จุงเบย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 
อ๋อเพนโอ้ ยังไม่เห็น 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 มายอดอีกแล้ว โอเค แป๊บหนึ่งนะ
แต่ใครขโมยตากไป
โอ้ย เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ
เฮ้จุงเบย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 
เออวินวินวิน
เบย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 
วินวิน
What
วินเดอร์มันมาเด้อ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 
เดี๋ยวไอ้นี่เปล่า อัด Minecraft โลกธรรมดาในโหมดนานสักสิบวัน
ได้ สักสิบวันนะฮะ คือโปรเจกต์ต่อไป โอเคนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่แล้วครับ ไม่ช็อตบันไลสัตว์ครับ
ลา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 
เอ้าลืมครับกูมีการบ้านอะไรบ้าง What the fuck กูลืมการบ้านไปตายเสีย
โอเค ต้องยอมไม่ช็อต
ยังช็อตอยู่
นะ ต้องยอม
ปี ขยับสายไมค์ ดึงออกเข้ามา
ไม่อะมันเป็นอย่างเงี้ยตลอด ต้องทำใจ ต้องคอยปิดใหม่แป๊บหนึ่งนะ